สวัสดีครับ พบกันทางช่อง Pora Media อีกเช่นเคยครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่ ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ ปกติการที่จะปลูกทุเรียนให้ประสบผลสำเร็จได้นั้น จำเป็นต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่ ให้ปุ๋ยให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ หากสามารถทำแบบนี้ได้ ก็เชื่อว่าจะประสบผลสำเร็จได้ครับ ในคลิปนี้จะพามาดูระบบรดน้ำอัตโนมัติในสวนทุเรียนที่ผมได้ทำการติดตั้งใช้งานมาระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งสามารถช่วยตัดภาระในเรื่องของการรดน้ำทุเรียนไปได้เลยครับ ระบบนี้สามารถควบคุมการเปิดปิดน้ำผ่านทางมือถือได้ หรือจะให้เปิดปิดการให้น้ำตามเวลาที่ตั้งไว้ก็ได้เช่นกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าส่วนประกอบที่สำคัญสำคัญของระบบจะมีอะไรบ้างและมีการทำงานอย่างไร ก็ขอเชิญติดตามรับชมกันได้เลยครับ ส่วนแรกที่จะพามาดูก็คือเจ้ากล่องนี้ครับ ซึ่งถือเป็นหัวใจหลักของระบบเลยครับ ในนี้จะมีแผงวงจร ซึ่งควบคุมการทำงานด้วยระบบคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก หรือที่เราเรียกว่าไมโครคอนโทรลเลอร์นั่นเองครับ จึงทำให้ระบบทำงานได้อย่างแม่นยำ และแถมยังประหยัดพลังงานอีกด้วยครับโดยเจ้ากล่องนี้สามารถควบคุมการเปิดปิดวาล์วน้ำได้สี่โซนครับ และสามารถควบคุมการเปิดปิดปั๊มน้ำได้อีกสองตัว รวมทั้งมีระบบ ไวไฟ ในตัว ทำให้สามารถควบคุมการทำงานผ่านทางมือถือได้ครับ เนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้ยังไม่มีไฟฟ้า จึงใช้แผงโซลาร์เซลล์และแบตเตอรี่เป็นแหล่งพลังงานครับ ข้อดีอีกอย่างของระบบโซลาร์เซลล์ก็คือ ทำให้เราสามารถเปิดระบบทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าไฟเลยครับ ชุดวาล์วน้ำนี้เป็นวาล์วไฟฟ้าครับ ทำหน้าที่เปิดปิดน้ำตามคำสั่งของกล่องควบคุม โดยแต่ละโซนใช้วาล์วแยกโซนละหนึ่งตัว โดยฝั่งน้ำเข้าก็จะต่อกับท่อน้ำประปา หรือท่อที่มาจากปั๊มน้ำนะครับ ซึ่งเป็นท่อ พี วี ซี ส่วนฝั่งขาออกของวาล์วนะครับ ก็จะต่อกับท่อ พี อี ซึ่งจะจ่ายน้ำไปที่ต้นทุเรียนของเราครับ ท่อน้ำที่ใช้เป็นท่อ พี อี ครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของท่อ พี อี ก็คือ เป็นท่อที่มีความยาวต่อเนื่อง ทำให้สามารถเดินท่อตามแถวทุเรียนได้เป็นร้อยๆเมตร ได้โดยไม่ต้องต่อท่อ แต่ถ้าใช้ท่อ พี วี ซี เราจะต้องต่อท่อทุกๆระยะ สี่ เมตร ซึ่งการใช้ท่อ พี อี จึงสะดวกกว่ามากครับ รวมทั้งการตัดต่อหรือการติดมินิสปริงเกอร์เข้ากับท่อ พี อี ก็สามารถทำได้ง่ายกว่าอีกด้วยครับสปริงเกอร์ที่ใช้เป็นแบบมินิสปริงเกอร์ครับ ซึ่งมีความเหมาะสมกับต้นทุเรียนปลูกใหม่ และต้นที่ยังเล็กอยู่ครับ เนื่องจากรากของเขายังแผ่ไปไม่ไกล รัศมีการจ่ายน้ำของมินิสปริงเกอร์ก็จะพอดีกับทรงพุ่มของเขาครับ และเมื่อต้นโตขึ้น ค่อยเปลี่ยนมาใช้หัวสปริงเกอร์ขนาดปกติได้ครับหลังจากที่ต่อระบบเสร็จแล้ว ก็จะทำการทดสอบการทำงานว่าสามารถใช้งานได้หรือไม่ อย่างแรกที่ทดสอบก็คือ ทดลองการสั่งเปิดปิดน้ำโดยใช้มือถือครับ โดยโปรแกรมหรือแอปที่ใช้ก็ไม่ต้องโหลดเพิ่มแต่อย่างใดครับ สามารถใช้เบราว์เซอร์ธรรมดาธรรมดาที่ติดมากับมือถือทุกๆเครื่อง ทั้ง iOS และ Android ก็สามารถใช้งานได้เลยครับหลังจากที่กดสั่งเปิดน้ำไป สปริงเกอร์ก็เริ่มทำงานรดน้ำแล้วครับ ลองดูต้นอื่นๆ สปริงเกอร์ก็ทำงานเหมือนกันครับ ทีนี้ก็ลองสั่งปิดดูครับ หลังจากทดลองกดสั่งปิดดู สปริงเกอร์ก็หยุดรดน้ำตามที่สั่งไปครับ ก็เป็นอันว่าการสั่งเปิดปิดการรดน้ำด้วยมือถือ ก็สามารถใช้งานได้เรียบร้อยดีครับทีนี้ก็มาทดสอบการทำงานอีกโหมดหนึ่งครับ คือให้มีการเปิดปิดการรดน้ำเองอัตโนมัติตามเวลาที่ตั้งเอาไว้ โดยตั้งเวลาเปิดไว้ที่ สิบเจ็ดจุดสองห้า และให้ปิดในเวลา สิบเจ็ดจุดสองเจ็ด ครับในหน้าจอของโปรแกรมที่ใช้งาน สามารถที่จะซูมดู หรือตรวจสอบสถานะการทำงานของระบบได้ครับก็จะเห็นว่าสปริงเกอร์เปิดรดน้ำตอน สิบเจ็ดจุดสองห้า ตรงตามเวลาที่ตั้งไว้ครับ และเมื่อถึงเวลา สิบเจ็ดจุดสองเจ็ด ระบบก็ปิดน้ำได้เองครับ ซึ่งก็ตรงกับเวลาที่ตั้งเอาไว้ ก็เป็นอันว่าระบบสามารถทำงานในโหมดตั้งเวลาได้อย่างถูกต้องครับ จากที่ได้ทดลองใช้งานแบบจริงๆจังๆ มาเกือบปี ก็พบว่าไม่ผิดหวังเลยครับ ที่ตัดสินใจติดตั้งระบบรดน้ำอัตโนมัติ ซึ่งมีข้อดีหลายอย่าง ที่ชัดๆเลยก็มีดังนี้ครับ อย่างแรกเลยก็คือ ช่วยให้เราไม่ต้องเสียเวลามาคอยรดน้ำเอง หรือคอยเปิดปิดระบบสปริงเกอร์ทีละโซน ซึ่งปกติโดยทั่วไปก็จะเปิดโซนละประมาณครึ่งชั่วโมง ถ้ามีหลายๆโซนก็อาจจะต้องใช้เวลาไปกว่าครึ่งค่อนวันเลยทีเดียวครับ ข้อดีอย่างที่สองก็คือ ทุเรียนได้รับน้ำอย่างสม่ำเสมอ การให้น้ำแบบอัตโนมัติ ปกติจะตั้งให้รดทุกๆสองหรือสามวันครั้ง ส่งผลให้ทุเรียนได้รับน้ำอย่างสม่ำเสมอ แบบไม่มีการลืมรดน้ำ ทำให้ต้นทุเรียนเติบโตได้ดี ไม่ชะงักการเจริญเติบโต หรือแห้งตายจากการลืมรดน้ำครับ อย่างที่สามก็คือ ประหยัดค่าใช้จ่าย และการใช้ชีวิตง่ายขึ้นครับ เพราะไม่ต้องขับรถไปเข้าสวนบ่อยๆ หรือเวลาที่ติดธุระหรือต้องไปต่างจังหวัดหลายๆวัน ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการให้น้ำทุเรียนครับ ครับ สำหรับการรีวิวระบบรดน้ำอัตโนมัติในสวนทุเรียน ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคอมเมนต์เพิ่มเติม ก็สามารถเขียนใส่ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ